ด่วน KOVO สั่งแบนผู้ช่วยโค้ชทีมนี้แล้วในลีกเกาหลี เปิดความรู้สึกของโซฮวีที่มีต่อธนัชชา หลังเข้ามาช่วยทีมคิดไม่ถึงจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าหลายคนยังคงจำได้ดีนะคะสำหรับประเด็นดราม่านะคะ ที่ต้องบอกว่าในนัดนั้นเป็นการแข่งขันระหว่างทีมเลสปาร์คแล้วก็ทีมพิงค์สไปเดอร์นะคะ ซึ่งมีอยู่ช็อตนึงค่ะ ที่ทางด้านผู้ช่วยโค้ชนะคะ เข้าไปโวยวายตอนเกมที่เจอกับเลสปาร์คเหมือนไปเยาะเย้ยตอนโค้ชนะคะ คุยกับกรรมการ ซึ่งเป็นช็อตที่ต้องบอกว่าดราม่าหนักมากๆค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางด้าน KOVO สั่งลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงโทษแบน 3 เกม และปรับเงิน 3 ล้านวอนเป็นเงินประมาณ 90,000 บาทนะคะ ซึ่งทางด้านโค้ชนะคะ ทีมพิงค์สไปเดอร์เนี่ยก็ได้เปิดใจว่า ผมขอโทษอย่างจริงใจต่อสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี แฟนวอลเลย์บอลและโค้ชโกฮีจิน ซึ่งเป็นโค้ชของเลสปาร์คนะคะ ผมจะยอมรับการลงโทษทางวินัยใด ๆ ก็ตาม ซึ่งต้องบอกว่าลงโทษแบน 3 เกมนะคะ ถึงจะได้กลับมาช่วยโค้ชหลักนะคะ คุมเกมก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะ ต้องบอกว่าพฤติกรรมในตอนนั้นนะคะ กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักเลยทีเดียว เพราะว่าเหมือนช่วงจังหวะที่ทางด้านโค้ชเนี่ยเถียงกับกรรมการจบแล้ว แต่ทางด้านผู้ช่วยโค้ชคนนี้นะคะ ไม่จบค่ะ เดินข้ามฝั่งนะคะ ไปหาทีมเลสปาร์คและยังไปเยาะเย้ยโค้ชค่ะ ต่อหน้ากรรมการอีกด้วย นั่นเรียกว่าเป็นการผิดวินัยร้ายแรงจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่เกรงใจแม้กระทั่งกรรมการที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยทีเดียว มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของทีมไฮพาร์ทซึ่งจะมีการพบกับทีม IBK นะคะในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้นะคะ หากทีมไฮพาร์ทชนะทีม IBK ได้ ก็จะทำให้มีเสียงฮือฮาอย่างมาก เพราะว่าสถิติของ IBK เนี่ยก็ดีใช่ย่อยเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะคังโซฮวี ซึ่งออกมาเปิดใจถึงการกลับมาของโมเมธนัชชาสุขสด โดยได้ระบุเอาไว้ว่า ก่อนหน้านี้ทีมเราทำคะแนนได้น้อยในจังหวะการโจมตีครั้งที่ 2 แต่เมื่อธนัชชากลับเข้ามาเราก็เริ่มทำคะแนนได้มากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่านี่คือคำชมของคังโซฮวีนะคะ ว่าการที่มีธนัชชาเนี่ยทำให้เขานะคะสามารถทำคะแนนได้มากกว่าเดิม ทางด้านธนัชชาก็กล่าวอีกว่าคังโซฮวี และอิมยองอกนะคะ ช่วยขยายขอบเขตการรับลูกทำให้ภาระในเกมรับของฉันน้อยลง และเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ฉันจะเรียกพี่โซฮวี เพื่อขอความช่วยเหลือ ต่อมาค่ะ คิมจองมินเฮดโค้ชของไฮพาร์ทออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของโมเมธนัชชา ที่ยกระดับจากซีซั่นก่อน โชว์ฟอร์มปังต่อเนื่องพาทีมชนะพิงค์สไปเดอร์ อันดับหนึ่งของลีกไป 3-0 เซตเลยทีเดียว ซึ่งเกมนั้นนะคะ โมเมธนัชชาคือท็อปสกอร์ของทีม โดยทำได้ 14 คะแนน มีอัตราโจมตีสำเร็จถึง 48% ขณะที่คังโซฮวีนะคะแล้วก็นิโคโลวาค่ะทำได้ 13 และ 11 คะแนนตามลำดับ โดยคิมจองมินนะคะได้กล่าวเอาไว้ว่า ชนะ 2 นัดติดต่อกันไม่รู้จะพูดอะไรดี เกมนี้ง่ายเพราะผู้เล่นต่างชาติฝ่ายตรงข้ามหายไปทั้งสองคน หมายถึงทีมพิงค์สไปเดอร์นะคะ เราใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของคู่แข่งได้ดี และจัดการผู้เล่นที่ต้องระวังได้อย่างเหมาะสม แต่ในเรื่องของการบล็อก การเล่นเซตยังมีจุดที่ต้องปรับปรุง ส่วนเกมรับและการรับลูกเสิร์ฟถือว่าดีสำหรับธนัชชาทำเกมรับได้ดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าการรับลูกจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่ตอนนี้นะคะ ข้อผิดพลาดต่อเนื่องลดลง และการโจมตีของเธอยังพัฒนาอย่างมาก เธอคือสมบัติล้ำค่าของทีมเรา นี่คือบทสัมภาษณ์ค่ะ ของทางด้านเฮดโค้ชทีมไฮพาร์ท สรุป 2 ประเด็นที่เรามาพูดกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของผู้ช่วยทีมพิงค์สไปเดอร์นะคะ ที่ทาง KOVO เนี่ยสั่งแบนไป 3 เกม แล้วก็ถูกปรับนะคะ 3 ล้านวอนเท่ากับ 90,000 บาทไทยนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องราวของทางด้านผู้เล่นทีมไฮพาร์ทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคังโซฮวี แล้วก็เฮดโค้ชทีมไฮพาร์ทนะคะ ออกมาพูดถึงความประทับใจ แล้วก็การพัฒนาการเล่นของธนัชชาที่ต้องบอกว่า ตอนนี้ธนัชชาคือกำลังหลักของทีมไฮพาร์ทเลยทีเดียว และอย่าลืมนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจ ทีมไฮพาร์ทจะมีโปรแกรมการแข่งขันกับทีม IBK วันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ